สวัสดีครับทุกท่าน พบกัน EP นี้เป็น EP ที่ 13 แล้วนะครับสำหรับช่อง Channel PP Accounting ทุกคำถามบัญชี PPP มีคำตอบ และมาวันนี้นะครับ PPP จะมาอธิบายเรื่องเกณฑ์ในการวัดมูลค่าองค์ประกอบงบการเงินตัวสุดท้าย นั่นก็คือวิธีมูลค่าปัจจุบัน ซึ่งวิธีมูลค่าปัจจุบันเป็นวิธีที่มาตรฐานการรายงานทางการเงินของต่างประเทศแนะนำและอยากส่งเสริมให้แต่ละประเทศที่ใช้มาตรฐานรายงานทางการเงิน พยายามปรับมูลค่าของรายการที่อยู่ในงบแสดงฐานะทางการเงิน ให้วิ่งเข้าสู่มูลค่ายุติธรรมได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม และวันนี้พี่พีก็จะมาอธิบายหลักการคร่าวๆพอให้เข้าใจว่าเรามีการคำนวณหรือหลักการจัดแบ่งมันอย่างไรนะครับผมพอเป็นที่เข้าใจได้อย่างสังเขปซึ่งมาตรฐานชุดดังกล่าวจะกล่าวไว้อย่างละเอียดนะครับผมในมาตรฐาน PAE นะครับผมสำหรับกิจการที่มีส่วนได้เสียสาธารณะนะครับผมหมายเลข TAS 13 แต่วันนี้พี่พีขอเอา หลักการมาอธิบายให้ฟังเพราะว่า NPAE ก็มีการกล่าวถึงไว้เหมือนกัน ว่าแล้วทุกคนก็คงอยากที่จะทราบแล้วงั้นไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังกันได้เลยครับ ครับผมคราวนี้เรามาเข้ารายละเอียดกันดีกว่านะครับผมซึ่งวันนี้วิธีที่เราจะเรียนกันนั่นก็คือการ เกณฑ์ในการวัดมูลค่าองค์ประกอบของงบการเงินตัวสุดท้ายนั่นก็คือวิธีมูลค่ายุติธรรมหรือ Fair Value นะครับผมและแน่นอนทุกครั้งก่อนอื่นเลยเราจะต้องมาเรียนรู้นิยามก่อนนะครับว่า Fair Value นั้นคืออะไร Fair Value ตามนิยามก็คือราคาหรือจำนวนเงินนั่นเองนะครับผมที่ผู้ซื้อและผู้ขายตกลงที่จะแลกเปลี่ยนสินทรัพย์หรือจ่ายชำระหนี้สินระหว่างกัน ซึ่งจะต้องเป็นรายการที่เกิดขึ้นในสภาพปกติ ของการดำเนินธุรกิจปกตินะครับผมของผู้มีส่วนร่วมในตลาดซึ่งผู้มีส่วนร่วมในตลาดในที่นี้จริงๆคำว่าผู้มีส่วนร่วมในตลาดมันเป็นคำที่ขยายความ ของ เมื่อก่อนเขาบอกว่าแค่ผู้ซื้อและผู้ขายถูกไหมครับแต่วันนี้เขา มีการเพิ่มวรรคหนึ่งในมาตรฐานเข้าไปว่าผู้มีส่วนร่วมในตลาดสำหรับมาตรฐานชุดมูลค่ายุติธรรมซึ่งจริงๆมันก็คือผู้ซื้อและก็ผู้ขายนั่นแหละ นะครับผมหลักๆเนาะณซึ่งเป็นการวัดณวันที่วัดมูลค่าอันนี้ก็คือนิยาม จะทวนอีกนิดนึง นิยามก็คือ ราคาหรือจำนวนเงินที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์หรือจ่ายชำระหนี้สินกัน ที่เกิดขึ้น ซึ่งการแลกเปลี่ยนนั้นเกิดขึ้นในสภาพปกติของการดำเนินธุรกิจ ของผู้มีส่วนร่วมในตลาดณวันที่วัดมูลค่า อันนี้ต้องครบองค์ประกอบถึงจะกลายเป็น fair value ได้นะครับผมคราวนี้ เขามีการเพิ่มรายละเอียดอีกนิดซึ่งเป็นข้อบ่งซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของการจะเป็น fair value ได้ก็คือผู้มีส่วนร่วมในตลาดก็คือผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยจะต้องมีลักษณะดังต่อไปนี้ 1. เป็นอิสระจากกัน อิสระก็คือไม่ใช่บุคคลที่เกี่ยวข้องกัน ซึ่งคำว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกันเนี่ยเราสามารถไปเปิดมาตรฐานในงานทางการเงินสำหรับกิจการที่มีเกี่ยวข้องกันได้นะครับผมก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวจะทำ EP หลังจากนี้มาให้เอาง่ายๆก็คือต้องไม่ใช่บุคคลที่เกี่ยวข้องกัน เป็นบุคคลที่มีความรอบรู้ไม่ใช่มีความรู้นะฮะมีความรอบรู้รอบรู้ก็จะมีความมันคืออะไรคือบุคคลที่มีความเข้าใจอย่างสมเหตุสมผลเกี่ยวกับสินทรัพย์และหนี้สินนั้นนะครับผม อาจจะเป็นข้อมูลที่มีอยู่ในกิจการหรือจากภายนอกก็ได้นะครับผมและ บุคคลนั้นจะต้องสามารถเข้าทำรายการนั้นได้คำว่าเข้าทำรายการได้หมายความว่า เขาจะต้องเป็นบุคคลที่ สามารถจะทำการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์หรือเข้าไปกระทำการรายการ ของบุคคลที่มีส่วนร่วมในตลาดนั้นได้ไม่ใช่แค่มีความรู้เฉยๆแต่เขาต้องสามารถเข้าไปทำรายการนั้นได้และสุดท้ายก็คือมีการเต็มใจในการแลกเปลี่ยนก็คือไม่มีการถูกบังคับนะครับผมอันนี้ก็คือลักษณะของ participant คือบุคคลทั้งสองฝ่ายจะต้องมีองค์ประกอบ4ตัวนี้ ซึ่งจะสามารถทำให้เกิด fair value ได้นะครับผม คราวนี้นะครับผมเราทราบนิยามไปแล้วคราวนี้เรามาดูการจัดประเภทหรือจัดลำดับชั้นของมูลค่ายุติธรรมนะครับผมจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ระดับนะครับผม เพราะว่าการได้ข้อมูล fair value มาจะได้ต่างกันระดับแรกก็คือ fair value จริงๆจะว่าไปแล้วก็คือ fair ที่เป็นมูลค่ายุติธรรมซึ่งอยากจะให้เป็นมูลค่าในลักษณะนี้ทั้งหมดแต่ว่าในความเป็นจริงอาจจะไม่ได้แต่ค่าระดับที่1จะเป็นค่าที่ชัดเจนที่สุดนั่นก็คือราคา เสนอซื้อขายในตลาดซื้อง่ายขายคล่องชัดเจนที่สุดเลยก็คือราคาปิดของหุ้นในตลาดหลักทรัพย์นะครับผมอันนี้ก็คือแฟร์ที่ชัดเจนมาก ค่อนข้างจะยุติธรรมจริงๆชัดเจนแล้วคราวนี้ระดับที่2ก็คืออะไรคือข้อมูลที่ไม่ใช่ราคาเสนอซื้อขายในระดับที่1ก็คือมันจะต้องไม่ใช่ข้อมูลในระดับที่1แน่ๆแต่เป็นข้อมูลที่สามารถสังเกตได้ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมหมายความว่ายังไงก็คือเรา ไม่สามารถเป็นข้อมูลในลักษณะที่1ได้แต่เราสามารถเทียบเคียงหรือพอจะคำนวณให้ได้ อ้างอิงให้ได้จากข้อมูลระดับที่1เช่นอะไรบ้าง เช่นถ้าสมมุติเราอะตลาดหุ้นมันจะปิด ทุกวันเสาร์อาทิตย์ถูกไหมครับ ก็จะไม่ทำการ ฉะนั้นราคาอ้างอิงถ้าเราต้องการณวันที่เป็นหลัก ก็คือมันอาจจะไปตรงกับวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย เราก็จะเอาราคาปิดที่ใกล้เคียงที่สุดมาทำการปรับปรุงเล็กน้อย ก็จะได้เป็นข้อมูลระดับที่2ทันที โอเคไหมครับ ก็คืออ้างอิงจากข้อมูลที่สังเกตได้แล้วปรับปรุงนิดหน่อย อาจจะนิดหน่อยหรือมากก็แล้วแต่นะครับผม อันนี้ก็คือข้อมูลระดับที่2 ส่วนข้อมูลระดับที่3 ก็คือไม่สามารถสังเกตได้เลย ดังนั้นคนที่จะใช้ข้อมูลมูลค่ายุติธรรม ก็จะต้องใช้ข้อมูลที่ดีที่สุดในสถานการณ์นั้น ง่ายๆก็คือสร้างสูตรจำลองหรือโมเดลจำลองในการได้ตัวเลขมูลค่ายุติธรรมมา ซึ่งเห็นชัดๆถ้าเห็นก็คือ มูลค่ายุติธรรมของสินทรัพย์โครงการเนื่องจากผลประโยชน์พนักงานเนื่องจากการเลิกจ้างอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือ TAS 19อันนี้ก็คือมูลค่ายุติธรรมของสินทรัพย์โครงการนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่3 คือไม่รู้จะเทียบกับอะไรเลย มันเทียบยากมากนะครับผม คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าชัดๆว่ามาตรฐานเคยบอกให้เราบันทึกในราคามูลค่ายุติธรรม เขามีระบุไว้บ้างไหม อันนี้ยกตัวอย่างขอเทียบกับครั้งที่แล้ว ถ้าทุกคนจำได้นะคือสัญญาเช่าจำได้ไหมครับ สัญญาเช่าเนี่ย ถ้าหากเราพิจารณาแล้วว่ามันเป็น FL ดังนั้นเมื่อก่อนที่เราจะบันทึกสินทรัพย์สัญญาเช่าเนี่ย เราจะต้องดูก่อนว่ามูลค่าปัจจุบันของเงินขั้นต่ำที่ต้องจ่าย เทียบกับ Fair Value ตัวไหนมีมูลค่าต่ำกว่าให้เราบันทึกตัวนั้นเป็นสินทรัพย์ของสัญญาเช่านะครับผม ซึ่งเราจะเห็นว่าเราจะต้องไปหา Fair Value ของรายการสัญญาเช่านั้นมาให้ได้นะครับผม ครับผม และนี่ก็เป็นตัวอย่างของมูลค่ายุติธรรมแบบคร่าวๆนะครับผม เพื่อทำความเข้าใจสำหรับมาตรฐานรายงานทางการเงินสำหรับกิจการที่ไม่มีส่วนได้เสียสาธารณะ ในกรณีที่เราจำเป็นจะต้องวัดหรือใช้เกณฑ์ในการวัดมูลค่าองค์ประกอบของงบการเงินนะครับผม อย่าลืมนะครับสำหรับใครอยากได้เอกสารประกอบสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์นะครับ โดยพิมพ์ www.ppaccountings.com นะครับผม หลังจากนั้นก็เข้าไปที่แท็บวิดีโอนะครับ ในแท็บวิดีโอก็จะมี EP ย้อนหลังที่พี่ๆเคยบรรยายไว้แล้วมากมายนะครับ และถ้าหากว่าสนใจเอกสารไหนก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยโดยการคลิกเข้าไปที่คำว่าดาวน์โหลดเอกสารประกอบ ก็จะเห็นไฟล์ PDF นะครับ เป็น Mind Map ที่พี่ๆเคยบรรยายไป ยังไงก็ไปดาวน์โหลดกันได้นะครับผม ดูวิดีโอจบแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่ๆโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่ง เพื่อเวลามีวิดีโอใหม่ๆ เราจะได้มาพบกันก่อนใครเลย กดเลยนะ กดเลย กดเลย กดเลย